Hi EP พิเศษ EP นี้เนี่ย
เห็นอยู่เต็มเต็ม
ทุกคนก็จะเห็นแบบว่า เยอะมากวันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมารีวิวน้ำหัวปลี
ก็ด้วยความที่แบบเหมือนเราอะแบบท้องเข้าไตรมาสสุดท้ายแล้วใช่ปะเริ่มกินน้ำหัวปลีวันละ 1 ขวดบำรุงเพื่อให้มีน้ำนมตอนคลอดเป็นคนขี้สงสัยว่าเอ้ยแต่ละแบรนด์อะ
อืม อืม น้ำนม เออ มันต่างกันยังไงอะ
รสชาติมันต่างกันยังไงบ้างพยายามหา
เออ
น้ำหัวปลีทั้งหลายแหละที่แบบอยู่ในท้องตลาดที่หาซื้อได้
อืม
มาให้ทุกคนดูประมาณนี้
อืม
เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนแบบประกอบการตัดสินใจแม่ๆทั้งหลายว่าแบบเอ้ยกินยี่ห้อไหนดีฉันชอบรสนี้ฉันจะกินยี่ห้อนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเกริ่นก่อนว่าทุกแบรนด์อ่ะก็คือเป็นน้ำหัวปลีกับน้ำอินทผลัมมันมีประโยชน์หมดแหละแต่ว่าก็คือขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับรสชาติส่วนผสมแล้วแต่แต่ละแบรนด์ใส่ลงไปในน้ำหัวปลีของเขาคือเราชิมคนเดียวเราก็อาจจะแบบว่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวของเราคนเดียวใช่ป่ะ
อืม อืม
เราก็เลยเอาคุณพ่อมาช่วยชิม
อาสาเป็นผู้เสี่ยงตายอืม
ใช่เหมือนแบบอันเนี้ยคือแบบ first impression แรกคนที่ไม่เคยกินกินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆเราว่าคนทั่วไปไม่น่าจะเคยกินในน้ำแบบเนี้ย
ใช
คือมันไม่ใช่ของที่แบบอายุเรา
่ ไม่ใช่ของที่ต้องไปหามากิน
เออ
แบบปกติอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีทางที่จะรู้เลยเว้ยว่ารสชาติหัวปีแต่ละอันมันต่างกันยังไงแล้วมันเป็นยัง่ไงใช่ปะเราก็ต้องอยากรู้ใช่ปะว่าแล้วทำไมคนเราต้องกินน้ำหัวปีวะ
ใช ทำไมต้องกินใช่
เออ
หลักๆเลยสำหรับคุณแม่ท้องเนี่ยก็คือจะแบบบำรุงน้ำนมอยู่แล้วแหละด้วยความที่หัวปีเนี่ยมันมีแคลเซียมสูงกว่ากล้วยสุกถึงแบบ4 เท่าหัวปีอ่ะเขาก็มีเหมือนแบบฤทธิ์สมานแผลเนาะมันก็จะช่วยทำให้แผลในร่างกายเราอะสมานได้เร็วขึ้นแบบไม่ว่าจะเป็นแบบแผลในปากแผลในกระเพาะหรือแบบแผลสดอย่างเงี้ย
ว้าว อืม
มันก็ช่วยได้อะไร
หัวปีมีธาตุเหล็กช่วยเรื่องคนที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยเป็นยาบำรุงเลือดด้วยนะครับ
นอกจากนั้นนะมันก็ยังจะแบบช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
แล้วก็มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด
ฟังมาถึงประมาณเนี้ยก็คือแบบมีแต่ประโยชน์แหละ
อืม อืม
ก็คือลองกินดูเนาะลองเปิดใจกินดู
พอพูดถึงหัวปีปุ๊บที่เราพูดไปว่ามันจะมีน้ำอินทผลัมด้วยแต่ละคนอาจจะไม่รู้ว่าประโยชน์ของอินทผลัมมีอะไรบ้าง
อินทผลัมเนี่ยแบบเหมือนกินแล้วทำให้เฟรชอะคือแบบกินแล้วสดชื่นทำให้แบบจากเหนื่อยๆอยู่ก็แบบหายแล้วด้วยความหวานของตัวมันเองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ต้องแต่งน้ำตาลเยอะ
อืม สดชื่น อืมก็คือเป็นความหวานแบบธรรมชาติ
ใช่
อินทผลัมก็ยังช่วยเกี่ยวกับคนตั้งครรภ์เพราะว่าทำให้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีกล้ามเนื้อมดลูกที่แข็งแรงแล้วก็ช่วยในการบีบตัวของมดลูกอืม
ใช่ แบบบำรุงครรภ์ด้วยแหละ
อืม
คือบำรุงตอนที่อยู่ในท้องก็คือแบบท้องอยู่กินได้ออกมาก็คือเขามีฤทธิ์ทั้งแบบช่วยเรื่องมดลูกแล้วก็ช่วยเรื่องน้ำนมด้วยคือน้ำอินทผลัมเนี่ยก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งที่เราสามารถ
อืม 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 กินง่าย
หามากินได้ไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า
ถูก
แต่ละตัวรสชาติจะเป็นยังไงบอกก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยคือเราอ่ะจะแบบขออนุญาตรีวิวเป็นแบรนด์คือเราอ่ะจะไม่เปรียบเทียบกันว่าอันไหนดีกว่าอันไหนด้อยกว่าหรืออะไร
ไปกันเล มาถึงแบรนด์แรกของเราแล้วก็คือแบรนด์ Mom Like นั่นเองซึ่งก็จะมีอยู่2รสชาติ
มัมไลท์ ของเราจะเป็นน้ำหัวปลีกล้วยผสมน้ำอินทผลัมและน้ำมะนาว
เครื่องดื่มน้ำขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวทั้งสองอย่างก็คือมีมะนาวทั้งคู่
ขนาด 250 ml เขาขายเป็นลังลังละ 24 ขวด 1,700 บาท ส่งทั่วประเทศ แบรนด์เนี้ยก็คือหาซื้อในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ที่เซ็นทรัลแล้วก็มีเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ชิมก่อน
หน้าตาของมันเนี่ย มันเหมือนน้ำผึ้งมะนาวเลยนะอันเนี้ย
ใช่ มันเป็นน้ำใสมากแบบ
น้ำผึ้งมะนาว
รสชาติเป็นไง
เหมือนกินน้ำผึ้งมะนาว
เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้เราชอบตัวนี้
กินง่ายมากๆเลยเขาใส่น้ำขิง 80% เลยอ่ะแต่ทำไมไม่รู้สึกว่า
แต่ไม่มีรสชาติขิงแบบที่เผ็ดแบบจนแสบปาก
เออ คือด้วยความที่เราสองคนอ่ะไม่ชอบกินขิง
ไม่กินขิงเลย อร่อย เราถือว่าอันเนี้ยอร่อยกินง่าย
กินง่ายมาก กินแบบเด็กก็กินได้อ่ะอันเนี้ย
ไม่จำเป็นต้องแบบไตรมาส 3แล้วค่อยกินนะ ก็คือเริ่มกินได้ตั้งแต่เริ่มท้องเลยแบบ
อืม
อันเนี้ยมันจะช่วยลดอาการแบบแพ้ท้องด้วย
อืม
ถ้าแบบเป็นช่วงที่คลอดแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนน้ำขิงอ่ะเขาก็จะช่วยในการแบบขับเลือดลมให้แบบเลือดลมเดินดีขึ้น บอกไว้ก่อนว่าเป็นน้ำขิงอย่างเดียว ไม่ได้เป็นน้ำหัวปลีหรือน้ำอินทผลัม
อืม
คือแบบคุณพ่อท้องเนี่ยก็คือกินครั้งแรกคือเราไม่เคยให้คุณพ่อท้องชิมมาก่อนเลย
อืม
สักยี่ห้อเดียว คืออยากให้แบบเป็นความรู้สึกที่แท้จริงมากๆไปต่อก็เป็นน้ำหัวปลีกล้วยผสมอินทผลัมและน้ำมะนาว
โอเคไปต่อ อืม
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
คราวนี้แหละ สังเกตว่าเขาจะเอามะนาวเข้าไปตัดแบบให้มันแบบหอมๆนิดๆนะเนาะแล้วก็เปรี้ยวๆนิด
เฮ้ยเราว่ากินง่าย อันนี้กินง่ายมาก เป็นอันที่กินง่ายแล้วก็น้ำ
ๆกินง่ายมากเอาอีกแล้ว <laughs> อร่อยอ่ะ
<laughs>
<laughs> อร่อยเลยอ่ะ
ซึ่งด้วยความที่แบรนด์เนี้ยคือเราไปทำ research มา คือเขาได้รับทางเลือกของแบบสุขภาพก็คือแบบน้ำตาลน้อยแคลต่ำน้ำหัวปลี
อืม
30 แคล น้ำขิง 40 แคล
อร่อยกินง่าย นี่พูดแบบเป็นกลางเลยนะโอเคแล้วเราก็มาถึงแบรนด์ที่2แล้วแบรนด์นี้ชื่อว่า
แบรนด์นี้ชื่อว่า
DWellMommyDrink
ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 280 ml เป็นขวดที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เท่าที่เราหาได้ในตลาดสำหรับน้ำหัวปลี มาเราชิมเลยดีกว่า
ก็ประมาณนี้เลยเนาะสีน้ำหัวปีอ่ะเราเริ่มรู้แล้ว
สีก็น้ำตาล แต่ตะกอนไม่เยอะนะ ก็คือแบบเหมือนแบบเขย่า2ทีตะกอนก็หายไปหมดละ
อืม
หวาน
อืม
หวานแบบเหมือนหวานแบบน้ำอินทผลัมนำหน้ามาก่อนน้ำหัวปลีอ่ะ กินง่ายแหละ เอาจริง
อืมโอ้ อารมณ์เหมือนกินน้ำตาลสดอ่ะ
คือแบบกินง่ายคล่องคอ
มันไม่ได้หัวปีจ๋าอย่างที่เราคิดเลยอ่ะเพราะว่าพอมันผสมปุ๊บกลายเป็นแบบกินง่ายมาก
ใครชอบที่น้ำที่เป็นอินทผลัมเป็นหลัก
ๆอืม
ก็คือลองยี่ห้อนี้เนาะ
อืมได้ feel แบบกินน้ำอินทผลัมอ่ะ
ใช่ แบบราคาจะตกอยู่ที่ขวดละ 78 บาท เขาจะขาย 6 ขวด 468 บาท ถ้าเราเข้าไปดูใน Facebook เขาบ่อยๆอย่างเงี้ย เขาจะชอบมีส่วนลดที่ลดเหลือแบบ 49 บาท
อืม
บางทีก็แบบเป็นแบบ 22 แถม 2 มันจะแบบยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งจะมีของแถม แล้วก็แบบมีส่วนลดอยู่แล้วมีของแถมด้วยอะไรอย่างเงี้ย มาต่อที่แบรนด์ถัดไป
Milkplusandmore นี่เป็นอย่างนี้
ตัวเนี้ยที่เราเลือกมาเพราะว่าเขาได้การันตีว่าขายดีที่สุดใน Shopee แบบยอดขายเขาเป็นล้านๆขวดตอนเนี้ยเราจะเห็นรีวิวบ่อยเราก็เลยแบบลองหามาชิม สี่รสชาติรสชาติแรกจะเป็นรสชาติดั้งเดิมที่เป็น
อืม อืม
หัวปีบวกอินทผลัม
อืม
ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนบำรุงครรภ์แล้วก็กระตุ้นน้ำนม
ตัวที่สองเป็นหัวปลีผสมอินทผลัมสูตรมะขาม
เนี่ยจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยเพราะด้วยความที่มันเป็นมะขามอ่ะ
อืม
มันก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเราอ่ะดี
ตัวที่สามน่ากลัวจังเป็นหัวปลีผสมอินทผลัมสูตรขิง
บำรุงครรภ์กระตุ้นน้ำนมแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อไปด้วยเพราะขิงมันมีฤทธิ์ร้อนเนาะมันก็จะช่วยในร่างกาย
อืม สุด อืม ตัวสุดท้ายเป็นน้ำหัวปลีผสมอินทผลัม 35% สูตรพุทราจีนอือฮึ
สูตรเนี้ยเราว่าเราน่าจะกินง่ายสูตรที่มีพุทราจีนเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนแบบมันก็จะมีความหวานนิดนึงแล้วก็บำรุงเลือดด้วย
คือตอนนี้เราเทออกมาแล้วใช่ไหมสี
คือตอนนี้สีอะมันคล้ายๆกันหมดเนาะ
คล้ายมากดู full body อ่ะถ้าเป็นภาษาวายคือแบบ
ดูข้น ด
คือข้น
ูข้นแล้วก็ดูแบบ
อ่า
กินแล้วหนักอ่ะ
น่าจะหนักกว่าแบบว่าความใสๆที่เราเห็นเนาะอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
อันนี้สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
อือฮึ คือถ้ากินหัวปีอย่างเดียวอะคงไม่ไหวเนาะ
น้ำแบบน้ำหัวปลีแบบคือถามว่ากินยากไหมอันเนี้ยไม่ได้กินยากมากซึ่งเราบอกก่อนว่าเราทำไมเราถึงเทเป็นแก้วเล็กๆเพราะว่าด้วยความที่เราต้องชิมเยอะมากเราก็เลยแบบ ค่อยๆเทค่อยๆชิมเดี๋ยวนมไหล
เดี๋ยวน้ำนมไหล มันเป็นหัวปลีหัวปลีแต่ว่าด้วยความที่เขาเอาหวานมาตัดอ่ะคือถ้าไม่มีอินทผลัมเลยอ่ะก็คิดว่าน่าจะกินยากอยู่
อืม อ่า
พอเอาหวานมาช่วยตัดมันก็ทำให้กินง่ายขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกแบบหัวปลีอ่ะคือกินแล้วเหมือนได้กินหัวปลีเป็นลูกอ่ะ
อืม ใช่
อืมตัวที่สอง
เดี๋ยวมารสชาติที่สอง น้ำมะขาม
มะขามและ
ออกตัวก่อนว่าเป็นคนที่ไม่กินทั้งมะขามและขิงกินไม่ยากไม่ได้แบบมะขามจ๋าแบบ
อืม อืม
กินยากไหมแบบ
หัวปลีหายแล้วกลายเป็นมะขามโผล่มาแทน
เป็นกลิ่นมะขามหนักมาก
เออเออเออน่าจะขับถ่ายดีแล้วกินตัวนี้
ใช่อะ
ต่อไปอันนี้เป็นศัตรู
อันเนี้ยเป็นตัวที่แบบ
สกาดของเรา
คือเราอะรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ได้เลยแบบ
อืม
ไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวเราจะลอง
มาลองกันเป็น
ว่า
หัวปีผสมอินทผลัมสูตรขิง
มันเหมือนกินแบบ มีขิงตรงปลายลิ้นเล็กๆแต่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะ
ว้าวอืมเออจริงแต่ส่วนตัวเราก็ติดเผ็ดนิดๆคือถ้าให้เรา
เป็นไง ก็
prefer เราอาจจะ prefer อันนี้ว่ะ
แล้วว่าสองรสชาติเนี่ยอร่อยรสชาติสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
พุทราจีน กินง่ายอันนี้กินง่ายมากกินแบบ หรือด้วยความที่เรากินขิงมามันก็เลยไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเพิ่มแล้ว
ให้ความหวานเหมือนอารมณ์อินทผลัมจริงด้วย
กินง่าย
กินง่าย
ลองชิมครบสี่รสแล้วคุณพ่อชอบรสไหนมากที่สุด
อืม เหมือนเดิมที่ยืนยันไป อินทผลัมไปเลยดีกว่าเพียวๆ
อืม
มะขามรองลงมาพุทราจีนรองลงมาแล้วอันนี้ท้ายสุด
อืม จัดอันดับเรียบร้อยส่วนเรานะเราอ่ะอาจจะชอบเป็นมะขามมากที่สุดเพราะว่าแบบด้วยความสรรพคุณมันอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้กินยากแล้วแบบ มันก็โอเคแล้วสรรพคุณมันดีสำหรับคนท้องด้วย
อืม
อันนี้เราให้อันดับหนึ่งอันดับสองเราจะให้เป็นรสชาติ original
อื
อันดับ3เป็นพุทราจีน
และอันนี้
อันเนี้ย <laughs> คืออยู่สุดท้ายไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่ว่าคือเราไม่กินขิงแบบถ้าใครแบบเป็นขิง
ก็เราไม่กินขิงไง เออ
lover แล้วว่าแบบ
เชิญครับ
อาจจะตอบโจทย์กับตัวเนี้ย
อืม
คือเราอ่ะก็ไปอ่านมาใช่ปะคือเขาอ่ะก็ได้แบบเหมือนทำ research กับมหาลัยมหิดลว่าถ้าแบบกินน้ำหัวปลีแบรนด์เขาเนี่ยก็คือจะช่วยให้เพิ่มน้ำนมได้ 30% 1 ลัง 24 ขวด 1,650 บาทก็คือตกขวดละประมาณ68 บาทคาลดได้250 ml ก็คือกินกำลังแบบกำลังดีอะแบรนด์เนี่ยคือเขาอะได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยก็ลองไปหาซื้อมาชิมกันดูนะจ๊ะ
มาถึง MommyJuicy
ซึ่งอันเนี้ยเขาอะมีกล่องแบบเหมือนกล่องเยี่ยมไข้ด้วย6อันถือไปเยี่ยมคุณแม่ที่แบบคลอดได้เลยจะเป็น250 ml เหมือนกันราคาจะตกอยู่ที่12ขวดเนี่ย 1,176 บาทก็ตกขวดละ98 บาท
packaging สวยนะเราชอบมากเลยเป็นน่ารักน่ารักเป็นรูปน้องหัวปี
เราว่า
จิ๋วจิ๋ว
น่ารักสามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกลุ่มแม่มาร์เก็ตก็มีเดอะมอลล์เอ็มโพเรียมเอ็มพอเทียซูเปอร์ของเดอะมอลล์ทุกสาขาเนาะร้านตำรับไทยที่ซื้อได้หาซื้อง่ายไม่ใช่แค่แบบซื้อใน Facebook อย่างเดียวซึ่งอันเนี้ยจะเป็นน้ำหัวปลีกล้วยผสมน้ำอินทผลัม
โอเค อืม อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษคือเขาอ่ะผสมลูกยอบ้านคือตัวสรรพคุณของลูกยอเนี่ยก็คือจะช่วยบำรุงมดลูกด้วย
อืม
ก็แบบเป็นตัวที่พิเศษขึ้นมาสำหรับแบรนด์
ผสมในอัตราส่วนที่มันแบบให้กินได้อะคือลูกยอบ้านอยู่ที่5%ตัวอินทผลัมอยู่ที่20%แล้วก็ตัว น้ำหัวปีอยู่ที่70%
ใช่แล้วซึ่งแบรนด์เนี้ยก็มีฮาลาลเหมือนกันมาเราชิมเลยดีกว่าอันนี้น้ำก็ค่อนข้างใสเนาะเดี๋ยวเราชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม เมื่อผสมลูกยอเข้าไปแล้ว
เราว่าเหมือนกินน้ำผลไม้ไม่หวาน
ว้าว
แล้วก็แบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าเขาอะเหมือนเขาใช้ฟรุกโตสไซรัปก็คือเป็นแบบเหมือนน้ำตาลที่หวานโดยธรรมชาติที่มาจากผลไม้อะ
กินง่ายอีกแล้วอะ
กินง่ายไหมเราว่ามันลื่นคอแบบกินแบบคล่องแบบลงไปเลยจ้ะ
คือ คุณสมบัติของน้ำที่มันเวลามันใสๆเราเขาคงกรองมาหรือยังไงไม่รู้นะมันทำให้แบบกินเข้าไปแล้วก็ฟึบหายไปเลย
คือกินง่ายมากคือเหมือนอารมณ์เหมือนกินน้ำผลไม้ที่เป็นแบบน้ำผลไม้รวมอ่ะ
อืม
กินง่าย
กินง่ายแล้วก็ความลูกยอไม่ได้ตีอะไรขึ้นมาเลยถือว่ากินง่ายกินดีลองดู
มาถึงอันถัดไป
อืม
เป็นแบรนด์ Mommy Booster ซึ่งแบรนด์เนี้ยคือเราอ่ะเห็นเยอะมากเห็นแบบเหมือนดาราเห็นอะไรอย่างเงี้ยรีวิวเยอะ
อืม อืม
ซึ่งบอกตรงๆว่าซื้อมาพอ packaging ล้วนๆปริมาณจะอยู่ที่200 ml มันจะแบ่งเป็นน้ำหัวปลีเนี่ย3รสชาติ
อืม
แล้วก็น้ำอินทผลัม1รสชาติราคาไม่เท่ากันซึ่งน้ำหัวปลีเนี่ยจะอยู่ที่15ขวด
อืม
1,350 บาท
อืม
ก็คือตกอยู่ประมาณขวดละ90 บาทคลาลดได้แล้วก็น้ำอินทผลัมเนี่ยจะอยู่ที่15ขวด 1,800 บาทตกอยู่ที่ขวดละ120 บาทสำหรับเราอ่ะคือราคาแอบแรงนิดนึงนะเมื่อเทียบกับปริมาณที่แบบเล็กกว่าแบรนด์อื่นด้วยถ้าเป็นคุณแม่สายแบ๊วอ่ะอันเนี้ยก็คือของมันต้องมีแหละ
อืม เออรสชาติแรกก็คือน้ำหัวปีผสมตะไคร้และน้ำผึ้ง
อันนี้จะเป็นรสชาติแรกของเขาเนาะแบบ original แหละแล้วก็รสชาติที่2จะเป็นหัวปลีแคนเบอรี่
ตัวที่3เป็นน้ำพรุนหัวปลีผสมพรุน
ผสมพรุนแล้วก็ผสมขิงด้วยคือแต่ละแบรนด์ก็คือแบบหาความสร้างสรรค์ในของตัวเองอยู่แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งจะเป็นน้ำอินทผลัมและเป็นอินทผลัมผสมกับแคนเบอรี่พร้อมไหม
ว้าว พร้อมเริ่มที่ตัวตะไคร้ก่อนไหมตะไคร้น้ำผึ้ง
ใช่สีเขาอะดูค่อนข้างแน่น
ตัวที่เข้มที่สุดตอนนี้ที่เห็นคืออันนี้มันก็คือลูกพรุนนั่นเอง
ก่อนจะกินบอกก่อนว่าต้องเขย่าดีๆเพราะว่าตะกอนเขาอะแน่น
แน่นมาก
แล้วก็แบบคือมันต้องใช้เวลาเขย่าประมาณนึงมันเหมือนเป็นตะกอนหนักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่มั่นใจเหมือนกัน เนี่ยเป็นรสชาติเหมือนแบบที่แบบจืดอะ
หวานน้อย
เออหวานน้อย
หวานน้อยเลย
คือรสชาติแบบค่อนข้างแบบออกไปทางจืด
คือ packaging เขาหวานมากแต่ว่ารสชาติน้ำเขาตรงข้ามกันกับ packaging เลยอะ
เราอย่าดูแพคเกจจิ้งสิเราแบบเราชิมน้ำมารสชาติที่2เป็นน้ำแคนเบอรี่แล้วว่าอันเนี้ย
<laughs> ที่สองเลย
น่าจะเป็นน้ำที่เราชอบมากที่สุดของแบรนด์นี้เดี๋ยวเราลองชิมก่อน
อ่ะ แคนเบอรี่ แคนเบอรี่เก๊กฮวยด้วยนะ
เฮ้ย
แคนเบอรี่และเก๊กฮวย
อันนี้อร่อย แต่ว่าก็ยังแบบคงคอนเซปต์ของความหวานน้อยอยู่
8% แคนเบอรี่ อ๋อโอเคมีเปรี้ยวนำขึ้นมาเลย
ใช่ มาเดี๋ยวมารสที่3
อ่ะ อันนี้เป็นลูกพรุนที่เราบอกว่าสีเข้ม
เป็นลูกพรุนขิง
เขาใส่พรุนอยู่ที่ 20% นะตัวนี้
ไม่ได้กลิ่นขิง แต่ว่าแบบได้กลิ่นลูกพรุน
มีกลิ่นพรุนขึ้นมาเปรี้ยวนิดๆเหมือนน้ำหัวปีอ่ะ
ใช่มันคือน้ำหัวปลีไง
<laughs> ไม่คือมันให้ความรู้สึกแบบหัวปลีเลยอ่ะ
มันเหมือนแบบคือกินหัวปลีที่เป็นแบบเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
<laughs>
คือเนี่ยจะเป็นน้ำอินทผลัมละแล้วว่าตัวนี้น่าจะหวานเพราะว่าเขาผสมแบบเหมือนน้ำแคนเบอรี่อ่ะแล้วก็มีน้ำทับทิมอันเนี้ย
น่าจะง่าย
น่าจะกินง่ายเดี๋ยวเราลองชิมก่อน อร่อยสุดละ
อือหือ
หวาน
กินง่ายมาก
อันนี้หวานกินง่ายแบบแคนเบอรี่แคนเบอรี่ตีขึ้นมาแรงมาก
คือเราติดหวานหรือเปล่าวะ <laughs> ความเปรี้ยวกับความหวานมาเจอกันเลยอันเนี้ยชน
เราว่าแบบมันอันเนี้ยอยู่แบบละมุนละม่อม
แต่บอกก่อนว่าค่อนข้างมีตะกอนเยอะเลยอ่ะนะ
กินเข้าไปแล้วเหมือนมีผงอยู่ในคอ
มีผงอยู่ในคออ่ะ
นิดนึง คุณพ่อชอบรสไหนมากที่สุด
นั่นแหละอันนี้กินง่ายกว่า
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เพราะเราเป็นคนติดหวานไงเราไม่เหมือนคนอื่นเราติดหวานเราก็เลยจะมุ่งมาทางนี้
อ่ะตัวเราเองเราก็ชอบอันนี้อันดับหนึ่งเหมือนกันเราคิดว่าตัวที่เป็นแคนเบอรี่เนี่ย ก็คือให้รสชาติมากที่สุดแล้วก็รองลงมาก็คือเป็นน้ำลูกพรุนแล้วก็เป็น
ตะไคร้เก๊ก
ตะไคร้และน้ำผึ้ง
และน้ำผึ้ง
คือเป็นทางเลือกสุขภาพ
เผื่อบางวันไม่ได้อยากกินหวานจัด
ใช่ให้กินตัวนี้ได้ก็ลองไปหาซื้อดู
สลับกันได้
อันนี้หาซื้อง่าย อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่แบบเขาขายเฉพาะน้ำอินทผลัมละ
มันชื่อแบรนด์ว่า Mumin
เป็น Mumin อันนี้ขนาดจะอยู่ที่ 300 ml ขวดค่อนข้างใหญ่เนาะ
ค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ
ราคาไม่แรงมากราคาเขาขายเป็นลังลังละ24 ขวด
อือฮึ
729 บาทก็ตกขวดนึงอ่ะ35 บาทเองด้วยความที่แพคเกจจิ้งเขาเป็นพลาสติกด้วยช่วยที่แบบพกพาง่ายพกพาสะดวกไม่ต้องว่ากลัวว่ามันจะแตก
แตกไหม
แล้วน้ำหนักก็ไม่ได้มากเท่าขวดแก้ว
รสชาติมีอยู่2อัน
ใช่ของเราจะเป็นน้ำอินทผลัมแบบสูตร original 100%
ส่วนอันนี้จะเป็นผสมกับตัวน้ำมะนาว น่าจะกินง่ายเลยแหละ
อืม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมีฮาลาลเหมือนกัน
อืม
มาเดี๋ยวเรามาชิมสูตร original กันก่อน อินทผลัมมาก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 
หวานไหม
ไม่หวานมาก
หอมอะหอมอินทผลัม
คือเป็นรสชาติที่แบบเป็นรสชาติที่คุ้นเคยเพราะเราชอบกินน้ำอินทผลัมอยู่แล้ว
เหมือนกินน้ำตาลสดยังยืนในคำเดิมให้ feeling แบบน้ำตาลสด
มันก็เป็นเหมือนเป็นน้ำผลไม้อะแหละ
หอมเนาะ
กินง่ายพกสะดวก
อร่อยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามา
ผสมมะนาวขวดเขียว
ลองชิมแบบผสมมะนาว
อืม
อันนี้อร่อยว่ะ
จริงเหรอ น้ำผึ้งมะนาวอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้คือดีอันนี้ให้ feeling ที่แบบสดชื่นมากขึ้น
feeling แบบกินน้ำผึ้งมะนาวอะไรเงี้ย
กำลังมองหาทางเลือกที่แบบไม่ได้ราคาแรงมากอะไรเงี้ยก็คือแนะนำแบรนด์นี้เลย
อืม เราไม่ได้เป็นคนกินเปรี้ยวด้วยแหละเราก็เลยชอบแบบ original มากกว่าเพราะอารมณ์ feel เหมือนกินน้ำตาลสดอ่ะ
ส่วนเราชอบตัวนี้
อืม
เราว่าตัวเนี้ยแบบให้รสชาติที่แบบ fresh คือเหมือนกินแล้วมันมีความ fruity อยู่ในปากอ่ะแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบกินปั๊บ
อืม
ปุ๊บ สดชื่น โอเคมาถึงอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบเหมือนเป็นทางเลือกของเราเนาะ
อืม อืม
ชื่อแบรนด์ว่า
Plant Love
สำหรับคุณแม่ๆที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านไม่สะดวกพกน้ำหัวปลีที่เป็นขวดไปเป็นแบบน้ำหัวปลีผง
อืม
กับชาหัวปลีที่เอาไปชงเลย
ก็เพิ่งรู้ว่ามีด้วย
สำหรับเราเราคิดว่ามันสะดวกนะสำหรับการแบบออกไปข้างนอกเช่นแบบถ้ารู้ว่าจะไปทั้งวันอย่างเงี้ยเอาไป2ซองอ่ะแล้วก็ชงใส่แก้วไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออแปลกดี อืม อืม
จะมีทั้งหมด2แบบก็คือจะเป็นแบบที่เป็นชา
อืม อืม
เป็นซองชากับเป็นผงเนาะเดี๋ยวเรา
อันนี้คือผง
เริ่มจากผงก่อน
สองรสชาติแบบผง
อืม
อันนี้จะเป็นรสหวานด้วยก็คือมีหัวปี 65% ขิง 15%ลูกซัด
อืม
15%น้ำตาล 5%
อืม
อันนี้ก็คือสูตรลูกซัดหัวปีขิง3 อย่าง
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ หัวปีกับตะไคร้2อย่างอันนี้ก็หัวปี
อือฮึ
90% ตะไคร้ 5%น้ำตาล 5%อันนี้แบบผง
ซึ่งตัวเนี้ย1ซองใหญ่จะมีซองย่อยทั้งหมด10ซอง
อืม
ราคาอยู่ที่150บาทตกมาแค่15บาทเอง
อืม
ก็เบาๆกรุบๆเอาออกไปกินข้างนอกบ้านแล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบ
ซองชา
ซองชา
แบบซองชามี3รสชาติ ขิงครับขิงเดี่ยวๆ100%เลยไม่มีน้ำตาล
เป็นน้ำขิง
อืมเป็นน้ำขิงเลย
ของเราจะมีน้ำหัวปลีขิงที่เป็นแบบหัวปลี
อืม
70% ขิง 30%
อืม
กับอีกอันนึงจะเป็นหัวปลีขิงกะเพรา
อืม
ซึ่งเราอ่ะไม่เคยได้ยินเลยว่าแบบกะเพราเอามาทำชาได้ ก็จะเป็น
อยากรู้อะอยากลองอะ
หัวปลี 70ขิง15กะเพรา15
อืม อืม
อันนี้ก็อยู่ที่30ซองย่อย150บาทเหมือนกัน
อืม
หาซื้อง่ายๆเรามาลองชา 1อันแล้วก็ชง1อันเนาะ
อืม อืม อืม
อยากชิมรสอะไร
อยากชิมกะเพรา อยากรู้ว่ากะเพราเป็นไง
ซึ่งถุงเขาอ่ะมันเป็นซิปล็อกเว้ยมันก็จะแบบสะดวกมาก
ได้กลิ่นกะเพราเบาๆนะ
นี่ซองจะเป็นแบบนี้
โหสีแอบโหดอะ สีแบบสมุนไพรมากๆเลยอะแบบเนี้ย กดน้ำร้อนโชว์กันเลย
กดน้ำร้อนโชว์ผงอยากชิมรสอะไร
หัวปีขิงลูกซัด
หัวปีขิงลูกซัดซึ่งแบบผงเนี่ยควรชงกับน้ำอ่ะ250 ml ซองจะเป็นแบบนี้ เป็นซอง
ซองฟลอย
เขาก็จะเป็นซองแบบย่อยๆมา
อืม
สีแอบโหดเหมือนกันนะเนี่ย
สีโหดแบบสีแบบ
ต้องพยายามกดน้ำเยอะๆ
<laughs> ข้อดีของแบบซองแบบนี้น่าจะเป็นเหมือนคนที่อยากทานร้อนๆอุ่นๆนะเนาะ
<laughs>
เช้าๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากทานเย็นอ่ะ บวกกับคนที่แบบไม่อยากได้ความหวานเลย สักนิดเดียวเขาก็มีทางเลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาลเลยอ่ะ เอ้า อันนี้
เป็นไง
แบบผงใช่ไหมเพราะผงเขามีน้ำตาลแค่5%ใช่ป่ะช่วยได้อร่อยอ่ะกินง่าย
อันนี้เป็นผง เหรอ
อันนี้นะพอกินร้อนนะเหมือนเรากินน้ำขิง
บัวลอยน้ำขิง
บัวลอยน้ำขิงอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ยเราว่าดีกลิ่นขิงอะชัดมาก
ชัดเนาะ
แบบคือได้รสชาติของขิงที่แบบชัดเจนหัวปีลูกซัดขิงอันนี้ดีอันนี้อร่อยเลยแต่ว่าแบบใครที่ไม่ชอบเผ็ดขิงก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
เฮ้ยกะเพราออกว่ะ กินยัง
เป็นไงยัง
กะเพราออก อย่างเดียวที่จะสกัดการกินของเราคือความขมใช่ป่ะแต่มันไม่ได้มีความขมไม่ได้มีความฝาดมีความอะไรเลยอ่ะ
อันนี้จืดคือมีกลิ่นสมุนไพรออกมา
กินสมุนไพร
แบบอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากขนาดแบบเหมือนแบบแก้วนี้ที่แบบเป็นผงชงเนาะ
อันนี้แหละเฮ้ยดีเกินคาดไม่น่าเชื่อซื้อสักห่อมาลองก็ได้นะแล้วลองดูว่าจะชอบเหมือนที่เราชอบไหม
มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะที่แบบเราอะคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับทุกคนที่แบบ พยายามลองกินน้ำหัวปลีแล้วน้ำอินทผลัมแล้วมันแบบไม่ชอบกินไม่ได้จริงๆหาทางออกเป็นแคปซูลแบรนด์ชื่อว่า
อืม
Jessie M
อืม
ราคาจะอยู่ที่890 บาทต่อกล่อง
อืม
1กล่องเนี่ยมี30แคปซูลตัวเนี้ยคือไม่ต้องกินเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับก่อนคลอดเนาะ
อืม
ก็คือหลังจาก คลอดแล้วค่อยกิน
อืมครั้งละ1-2แคปซูลก่อนอาหารเช้าหรือเย็น โอเค
ก็คือกินได้ประมาณ15วันแล้วเนาะ
อืม อันนี้คือกล่องของเขาเนาะเป็นสีขาวชมพูดูเรียบๆง่ายๆแบบนี้
ง่ายๆ ก็คือแบบเปิดออกมาจะเป็นแบบฝาเปิดหน้า
เปิดออกมา อืม
ปิ้งเปิดออกมาปั๊บก็จะมีซองเก็บ ฟอยล์แคปซูลอีกหนึ่งชั้นคือเป็นเหมือนยาแหละก็คือมาเป็นแผงอีกทีหนึ่ง
คือ แยกออกมา อืม อ่ะ
หนึ่งกล่องมีอยู่ทั้งหมด3แผงเนาะ
อืม แผงหนึ่งก็มีทั้งหมด
10 เม็ด
10 เม็ด
เหมือนสุดทางแล้วจริงๆอ่ะคือกินไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็คือกินตัวนี้หรือว่าแบบอาจจะเป็นแบบกินตัวนี้แล้วก็กินน้ำหัวปลีเสริมมันอาจจะช่วยได้แบบก็แล้วแต่คุณแม่ว่าคุณแม่ทั้งหลายอ่ะสะดวกแบบไหนอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
อือฮึ
ปิ้งแบรนด์เจสซี่เอ็มนะจ๊ะ
แต่
จบไปแล้วสำหรับการรีวิวน้ำหัวปลีทุกแบรนด์ของเรา
จบแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะกินทุกอย่างไปหมดแล้ว
กินไปเยอะมาก
แต่ละแบรนด์มันก็มีความแตกต่างเนาะส่วนผสมของแต่ละแบรนด์รสชาติที่แตกต่างกันออกไปอ่ะ
แล้วว่าความโดดเด่นของแต่ละยี่ห้อเขาชูไปคนละทางมากๆทำให้เราเหมือนแบบเรามีตัวเลือกที่เยอะมากๆสำหรับการแบบ
เออ ใช่
เลือกน้ำหัวปลีน้ำอินทผลัมมากินแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลน่ะเนาะเราชอบแบรนด์นี้เธออาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรเงี้ย
เนาะ แพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลืมลบทุกอย่างเลิกมอง่ภายนอกหมดเลยเพราะว่า
ใช
มันอยู่ในน้ำรสชาติของแต่ละตัวอยู่ในน้ำต่อให้แพคเกจจิ้งจะสวยงามแต่ถ้ารสชาติไม่ถูกใจเราเราก็จะไม่ชอบอยู่ดีอ่ะอืม
ใช่ใช่ ยี่ห้อไหนที่ซื้อง่ายอะไรเงี้ยก็ลองซื้อมาชิมดูก่อนก่อนที่จะสั่งแบบมาเยอะๆ
อืม อืม
ก็ลองไปหาดูคลิปนี้ก็จบประมาณนี้
เออน่าจะให้ไอเดียคร่าวๆสำหรับคนที่กำลังจะไปหาน้ำหัวปลีให้กับแม่ท้องคนนี้กินคนไหนก็ได้
ใช่ ใช่ซึ่งถ้าแบบทุกคนมีแบรนด์ไหนที่แบบชอบหรือแบบอยู่ในดวงใจอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อืม
ก็คอมเมนต์บอกเราก็ได้ว่าแบบว่าเอ้ยแบรนด์นี้อร่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะลองไปหามาชิมอีก
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้กับตัว Channel ของเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า